สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรอกช่วยชีวิตนะครับตัวนี้จะเป็นรอกขนาด 6 เมตรนะครับของเราก็จะมีหลายขนาดนะครับมี 2.5 มี 6 เมตร มี 10 เมตร 20 เมตร จนถึง 30 เมตรเลยนะครับก็มาดูกันทีละอย่างนะครับตัวนี้ก็จะมีเชือกแถมมาด้วยนะครับก็เบื้องต้นเลยดูที่กระเป๋าก่อนดีกว่าอันนี้กระเป๋าของเรานะครับก็จะมีแบรนด์ติดแล้วก็จะมีมาตรฐานบอกเลยนะครับ นี่ครับผมมีเอกสารบอกมีมาตรฐาน EN นะครับ ก็ดูเอกสารที่นี้ก็ได้นะครับแล้วก็ในกระเป๋าก็จะสามารถใส่ตัวรอกได้นะครับ มีสายสะพายด้วยเรามาดูที่ตัวรอกด้วยนะครับ รอกตัวนี้นะครับก็จะมี carabiner แถมให้ด้วย ตัวนี้น้ำหนักไม่หนักมากนะครับเบา ยกง่ายนะครับผม นี่ครับ ลองดูวิธีการใช้งานดูก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาเราปล่อยมันก็จะเด้งกลับอย่างนี้ครับแต่เวลาเรากระชากแรงๆนะครับลองดูนะครับ นะครับจะหยุดเลย อย่างเช่นเราตกลงมาจากที่สูงนะครับมันก็จะ ชะงักให้เราเลยแต่เวลาเราเดินไปหน้างานเราค่อยๆเดินมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับแต่เวลาเราตกเลยครับนะครับ โอเคแล้วก็มีเชือกตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับเชือกตัวนี้ก็สามารถ คล้องกับ carabiner ได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ไปเกี่ยวกับหน้างานที่เป็นเหล็กใหญ่ๆหรืออะไรอย่างนี้เกี่ยวได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกอเนกประสงค์ด้วยนะครับแถมมาให้ด้วย ครับวันนี้เราจะมารีวิวหน้างานจริงนะครับก็คือตัวรอกที่เราติดตั้งอยู่เป็นรอก 6 เมตรนะครับแล้วก็มีตัวเชือกที่แถมมาด้วย จะคล้องอยู่กับ carabiner นะครับคล้องกับหน้างานจริงให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้งานประเภทไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะสูงไปใช่ไหมครับเราเกี่ยวไม่ถึงเราก็จะมีเชือกอเนกประสงค์ให้นะครับคือเชือกตัวนี้ที่แถมมานะครับผม ก็สามารถเกี่ยวตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่าผูก อย่างเช่นเราเลิกใช้งานแล้วนะครับเราก็จะมาผูก ไว้แล้วก็ปล่อย แล้วก็สามารถดึงลงมาได้นะครับเพื่อจะใช้งานต่อ ครับประมาณนี้นะครับ มารีวิวในงานจริงให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินดูให้ดูก่อนนะครับ ขนาดรอกตัวนี้จะ ยาวประมาณ 6 เมตรนะครับผมก็ ระยะความกว้างก็จะเดินประมาณนี้นะครับแล้วก็มาลองดูนะครับเวลาเราตกจากที่สูงครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ จะหยุดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ